ก็โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยละกันนะครับ คือคลิปนี้นะครับที่ผมได้ทำไปนะครับ ตอนนี้ทางเว็บที่ผมแจกไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปอยู่ที่เว็บ Playground แทนนะครับผมซึ่งถามว่าวิธีแตกต่างกันไหมผมบอกว่าไม่ต่างนะ แต่ว่าผมจะมาทำใหม่ให้ดูแล้วกันว่ามันทำยังไงนะครับกับเว็บ Playground นะครับโอเคครับไปดูกันเลยครับ ก็โอเคนะครับผมในคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้แตกต่างกันมากกับวิธีแรกนะครับ แต่ว่าผมจะพูดใหม่แล้วกันว่าทำยังไงนะครับผมสำหรับคนที่ไม่เคยดูคลิปแรกนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับให้เรานั้นไปทำการโหลดรูปนะครับ ซึ่งผมจะใช้เว็บฟิล์ม Pinterest นะครับผมโอเคครับหลังจากที่เรานั้นหารูปหรือเลือกรูปเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรานั้นเข้ามาที่เอ่อเว็บ Playground นะครับผม เว็บ playground dot com slash fresh นะครับผมซึ่งผมจะแจกลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมโอเคครับหลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เรานั้นมาที่ตรงนี้ครับผม Join Playground will run this model นะครับไปกด sign up ไปครับผมอ่าเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้ทำการกดคำว่า continue with Google นะครับ โอเคครับผมหลังจากที่ sign up อะไรเสร็จแล้วนะครับอ่าเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมาอยู่หน้านี้นะครับผม เลือกคำว่า upload or drop image of face นะครับผม แล้วให้เรานั้นทำการเลือกรูปนะครับผมซึ่งผมขอเป็นรูปนี้แล้วกันครับอ่าเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้เรานั้นมาที่คำว่า style นะครับ แล้วเลือกคำว่าวิดีโอเกมนะครับอ่าต่อไปนะครับ prompt นะครับผม แล้วก็ให้เรานั้นก๊อปคำที่เราแจกไว้ในคลิปก่อนนะครับผม ซึ่งจะแจกไว้ในคลิปนี้เหมือนกันนะครับผมกด copy ครับอ่าเสร็จปุ๊บนะครับก็ให้เรานั้นทำการเอ่อคลุมดำนะครับผมอ่าแล้วกลับไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรานั้นใส่โค้ดที่ช่อง prompt นะครับผม ให้กดไปเลยครับ กด paste ครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม แล้วกด generate ได้เลยครับ ซึ่งในการ generate นี่ก็ใช้เวลา อยู่นานหรือไม่นานก็อยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับผม อ่า นี่ครับ หลังจากที่ generate แล้วมันจะได้แบบนี้นะครับผม ซึ่งถ้าใครไม่พอใจก็สามารถ generate ได้อีกนะครับผม ก็อย่างเช่นจะเอาเป็นรูป อันนี้แล้วกันครับ สามารถ generate ได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเว็บนี้จะมีข้อจำกัดอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาบอกในช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็โอเคนะครับผม หลังจากที่ผมนั้นหารูปที่ถูกใจได้แล้วนะครับ ก็ทำการกดดาวน์โหลดเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ในหน้าเว็บ Playground นะครับผม ซึ่งผมบอกกันนะครับว่าเว็บนี้ค่อนข้างจะค่อนข้างจะแตกต่างจากเว็บ Replicate นะครับผม เพราะว่าเว็บนี้นะครับมีรายเดือนนะครับผม คือไอแพ็กเกจฟรีนะมีนะครับผม ซึ่งจะสามารถสร้าง ซึ่งจะสามารถสร้างรูปหนึ่งร้อย รูปต่อวันได้นะครับผม แล้วก็สามารถใช้รูปในการโฆษณาได้นะครับผม ซึ่งถามว่าคุ้มไหมสำหรับผมผมว่าก็โอเคนะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย รูปต่อวันเนี่ยถือว่าโอเคนะทุกคน ซึ่งผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าคุณนั้นแค่กะเอาจะรูปเล่นๆหรืออะไรประมาณนี้ก็เพราะว่าหนึ่งร้อยรูปนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับผม โอเคครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม เพราะว่าคลิปนี้มันก็ไม่ได้ต่างจากคลิปก่อนนะครับ แต่แค่แบบว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับสำหรับเว็บนะครับ โอเคครับ ไปก่อนนะครับ ไปละนะครับ โชคดีครับ ไปละ นะครับ ขอบคุณครับ แล้วนะครับ ก็โอเคนะครับผม คือคลิปนี้ไอ้จริงๆคือผมก็ใกล้ใกล้ทำเสร็จแล้วแหละ เพราะว่านี่ผมตัดไปส่วนหนึ่งแล้วเนาะ ซึ่ง คือตอนนี้ผมลืมไปว่าผมต้องทำคลิปนี้นะครับ ก็คือผมนั้นจะมาสอนวิธีการเอาบัตรเครดิตออกจากเว็บนี้นะผมก็คืออย่างแรกนะครับ ให้เรานั้นไปที่บัญชีของเรานะครับผมหลังจากนั้นนะครับ ให้ไปที่คำว่า account setting นะครับ ต่อไปนะครับก็ให้เรานั้นทำการมาที่คำว่า billing นะครับ และทำการกดคำว่า manage billing ครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ ผมก็ให้เรานั้นทำการมาที่คำว่าวิธีการชำระเงินนะครับ แล้วเลือกบัตรของเรานะครับผมให้เราทำนั้นทำการกดกากบาทตรงนี้ออกนะครับผม แล้วจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการกดเลือกคำว่าลบวิธีการชำระเงินนะครับ แค่นี้เองครับก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ออกจากเว็บนี้ได้เลยครับผม